ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับอาจารย์วราพรวงศ์ประถมอาจารย์ประจำสาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราค่ะหนูเห็นด้านหลังตัวอย่างของชุดมุสลิมแล้วรู้สึกสนใจมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตรบกวนอาจารย์มาถึงที่เลยค่ะอยากจะถามที่มาที่ไปค่ะในการประดิษฐ์ชุดมุสลิมแบบนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่ตัวเองได้ไปดูงานที่นครดูไบนะคะ แล้วก็เห็น
อืม
คนที่นั่นเขาใส่ชุด เป็นชุดแบบอาบายาเป็นชุดยาวแบบนี้นะคะ
ค่ะ อ
แล้วก็เลยสืนใจว่าเอ๊ะถ้าเราเอาผ้าไทยของเราเนี่ยมาตกแต่ง
ม ค่ะ
มันน่าจะทำได้ค่ะ พอกลับมาก็เลยมาคุยกับนักศึกษาดูว่าเราจะเอาผ้าไทยอะไรของเราเนี่ยมาตกแต่งชุดมุสลิมนะคะเผอิญว่าเรามีเด็กที่มาจากชาวเขาเผ่าม้งเนาะเห็นเขานั่งปักผ้าอยู่ก็เลยสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผ้าของเขาอะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการ
อืม ค่ะ
เป็นชุดมุสลิมที่ตกแต่งด้วยผ้าปักชาวเขาค่ะ
อืม ค่ะความสนใจที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยอาจารย์มองเห็นข้อดีข้อเด่นตรงไหนของผ้าของชาวเขาเผ่ามงคะอาจารย์ถึงได้นำมาประดิษฐ์
ค่ะ ก็คือผ้าปักชาวเขาเผ่ามงเนี่ยเขาจะมีความละเอียดเนาะมีความประณีตแล้วก็มันเป็นเราสามารถที่จะเลือกสีเลือกลายได้อะค่ะก็เลยเห็นจุดเด่นตรงนี้ก็เลยนำมาตกแต่งบนชุดสตรีมุสลิม
ค่ะ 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 อืม ก็คือว่ามีความหลากหลายของลายเลือก่สีได้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของคุณภาพของเนื้อผ้าล่ะคะอาจารย์
เนื้อผ้านี่มันก็มีหลากหลายนะคะถ้าเป็นชุดเนี่ยถ้าเป็นตัวชุดที่ยังไม่รวมกับผ้าที่ตกแต่งอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้เราสามารถเลือกผ้าที่อยู่ในเมืองไทยได้อาจจะเป็นผ้าไหมก็ได้อย่างชุดด้านนี้ค่ะจะเป็นผ้าไหมไทยแล้วก็ผ้าที่เราซื้อมาเนี่ยก็เป็นผ้าที่ผลิตในเมืองไทยมีความ
อืม ค่ะ
เนื้อผ้าจะดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
เวลาซักแล้วแทบไม่ต้องรีดนะคะถ้าเป็นผ้าที่ผลิตในเมืองไทยเนี่ยมันก็เหมาะกับชุดที่มีความยาวมากๆเนาะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้หลายๆคนคงชอบเลยนะคะยิ่งชุดยาวแบบนี้ที่ซักแล้วไม่ต้องรีด
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเวลาสวมใส่เป็นไงคะอาจารย์มันร้อนไหม
สวมใส่ ถ้าเป็นผ้าไทยเนี่ยไม่ร้อนอย่างผ้าไหมเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าร้อนจริงๆไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ
เพราะผ้าไหมเนี่ยปกติคนชอบเอาผ้าไหมไปรองผ้ากาวนะคะ
ค่ะ
พอรองผ้ากาวเนี่ยมันจะร้อนแต่ถ้าเราไม่รองผ้ากาวเนี่ยผ้ามันจะมีความเย็นในตัวใส่แล้วสบายค่ะ
ค่ะอืมได้มีแนวคิดแล้วว่าจะนำผ้าปักชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยมาทำในชุดมุสลิมหลังจากนั้นอาจารย์ดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คุยกับนักศึกษาว่าเอ๊ะเราจะออกแบบชุดยังไงดีนะคะเพิ่นตัวเองเป็นมุสลิมก็จะรู้กฎระเบียบของสตรีมุสลิมเหมือนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีกฎระเบียบอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือสตรีมุสลิมเปิดหน้าเนาะเปิดหน้าได้เปิดฝ่ามือได้ชุดออกมามันก็เลยเป็นลักษณะนี้
ค่ะ ลักษณะนี
มียาวคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนการออกแบบตกแต่งลวดลายเนี้ยเราก็จะมาคุยกับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่มาจากทางภาคเหนือที่เป็นชาวเผ่ามงกันเนี่ยค่ะก็มาช่วยกันออกดีไซน์ว่าเราจะปักแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นที่มาของ
ค่ะ อืมจุดเด่นของชุดมุสลิมที่อาจารย์มองไว้เนี่ยก็คือว่าอยากจะให้มันมีความโดดเด่นในด้านไหนคะเรื่องลายปักหรือเปล่า
อืม ค่ะ เรื่องลายปักเพราะว่าเราจะเน้นผ้าปักชาวเขาเป็นหลักนะคะเรื่องลายปักเป็นหลักอืม
อืมค่ะ เน้นเรื่องลายปักชาวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถามนิดนึงว่าลายปักชาวเขาแล้วเขาจะแตกต่างยังไงเหรอคะอาจารย์กับลายปักทั่วๆไปที่มีอยู่
ใช่ อืม ลายปักชาวเขาถ้าเรามาดู
ค่ะ
ขอโทษทีนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามาดูที่ลวดลายเนี่ย ลายเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกับลายปักอย่างอื่นแต่ที่เด่นตรงที่เราเอาผ้าเนี่ยผ้าชิ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผ้าชิ้นมาปะติดแล้วก็ใช้สอยเนี่ยผ้าชิ้นเล็กๆเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มาปะติดซึ่งเป็นงานที่ละเอียดมากนะคะเราเอางานที่เป็นชิ้นงานโบราณของเขามาประยุกต์ใช้กับ
อื ม ค่ะ
งานในปัจจุบันนะคะ
ค่ะชิ้นงานโบราณแสดงว่าเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเองเลยเหรอคะอาจารย์เป็นยังไงคะเอกลักษณ์ของเขาที่ว่านี่
ใช่ใช่เป็นเอกลักษณ์ <chuckles> ยังไง ก็คือเป็นลักษณะไหนอะคะ
เป็นงานที่มีความละเอียด
ใช่เป็นงานละเอียดแล้วก็ใช้ความประณีตส่วนใหญ่เขาจะสอนลูกหลานเนาะคะ
อืม อืม ค่ะ
เด็กคือถามนักศึกษาว่าเขาเริ่มปักผ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ โอ้โฮ
ถ้าเป็นเราเด็กอนุบาลเราไม่กล้าให้จับเข็มนะ
ใช่
แต่นี่เขาฝึกไงคะฝึกให้เด็กเนี่ยเริ่มรู้จัก
ค่ะ อื ม
เข็มรู้จักการปักเด็กเขาจะเริ่มปักได้ตั้งแต่
ค่ะ
อนุบาลเลย
อืมอย่างอันนี้เหมือนกับที่อาจารย์บอกทำให้นึกภาพนะว่าเราจะสังเกตได้ถ้าเราขึ้นไปทางเหนือเนี่ยชาวเขาเขาก็จะมีเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากผลิตเป็นชุดมาแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ทำไงต่อไปคะ
อืม อือฮึ ก็ส่งประกวด คือส่งประกวดที่เกาหลีนะคะก็ได้รางวัลมา
ค่ะ
คือที่เกาหลีเนี่ยเขาจะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ
อืมค่ะ
ก็ไปได้รางวัลเหรียญทองแดงมาค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะลักษณะของงานอธิบายให้ฟังหน่อย
อืมงานเขาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงทั่วโลกเนาะที่มีงานวิจัยของตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม
ก็นำมาโชว์แล้วก็มามีการประกวดกันนะคะก็จะไปเจอพวกอิหร่านอิรักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาเขาก็ชอบชุดของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าลักษณะการปักเนี่ยก็คล้ายๆของเขาเหมือนกันเขาชอบนะคะก็มีการขอซื้อเหมือนกันแต่เราก็บอกว่ามันเป็นงานต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อไม่ได้อืม
อืม เหรอคะ ค่ะ อืมแล้วถ้าเทียบระหว่างตอนที่อาจารย์ไปถึงในเวทีประกวดเนี่ยเทียบของไทยระหว่างกับประเทศอื่นๆนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
อือฮึ ค่ะ เออของเรา ของเราฝีมือดีกว่า <chuckles> ฝีมือดีกว่ามากใช่เรียบร้อยฝีมือละเอียดมากค่ะอืมความประณีตของการเย็บอะไรอย่างเงี้ยของเราสู้ได้เลยอืม
ละเอียดกว่าเยอะ ค่ะ อืมแล้ว ค่ะ ค่ะ ก็นั่นเป็นข้อดีนิสัยของคนไทยนะมีความละเอียดอ่อนค่ะอืมแล้วพอเห็นว่าได้ข่าวว่าได้รางวัลกลับมาด้วยแล้วก่อนที่จะได้รางวัลเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ลุ้นกันอยู่พอสมควรเลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่างานที่เราประกวดเนี่ยเห็นว่า
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ อืม เช่น อืม
รางวัลใหญ่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้กลับมาหรือเปล่า
ใช่คือว่า
ค่ะยังไงคะอาจารย์
คือ รางวัลเนี่ยเขาอะไรนะเขาจะเป็นรางวัลที่เขามีงานประมาณ5วันใช่ไหมคะ
ค่ะ
รางวัลที่เป็นรางวัลของงานเนี่ยจะประกาศวันสุดท้ายแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนสมาชิกที่เข้าร่วม
อืม ค่ะ
งานวิจัยเนี่ยเขาก็จะมองดูว่าเออของไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเอารางวัลมาให้คือแต่อย่างประเทศไทยไปเราก็จะมีรางวัลของเราเพื่อจะไปให้กับ
ค่ะ
เพื่อนที่เขามาด้วยจากประเทศอื่นอะไรเงี้ยอย่างเราก็ให้มาเล
อืม ค่ะ
ให้ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยประเทศอื่นเขาก็มาดูของเราเหมือนกัน <laughs> แต่ของตัวเองเนี่ยเอ้ยไม่วันนี้ไม่เพื่อนได้เพื่อนได้อะไรเงี้ยแบบเสียวเอ๊ะจะได้ไหมอะไรเงี้ยวันสุดท้ายถึงจะรู้ว่าเออเราได้เหรียญทองแดงก็ดีใจแล้วค่ะที่ได้เหรียญทองแดงกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืมลุ้น ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหรียญทองแดงของรางวัลประเภทไหนยังไงคะอาจารย์
เออมันเป็นทางด้านออกแบบดีไซน์ค่ะของเราที่ไปเนี่ยออกแบบดีไซน์มีสองงานวิจัยนะคะแต่
ค่ะ
อีกรางวัลหนึ่งก็ได้เหรียญทอง
ค่ะ
ที่ไปด้วยกันเนาะอืม
อืมค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ค่ะ ก็ถือค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะอาจารย์ตอนนี้นี่หนูไม่แน่ใจขั้นตอนของการที่จะนำมาพัฒนางานวิจัยต่อไปเป็นยังไงคะอาจารย์
อืม อืม จริง มหาลัยของเราเนี่ยให้บริการวิชาการอยู่แล้วนะคะถ้ามีผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะคะที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเรื่องการออกแบบการสร้างแบบการดีไซน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถช่วยได้นะคะเราสามารถช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคงไม่สามารถที่จะผลิตและจำหน่ายเองได้ค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเรียกว่าการต่อยอดในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่
อืมใช่ใช่ถ้าเราทำเองนะเพราะเราเป็นระบบราชการอืมค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะที่ผ่านมาเคยมีเอกชนสนใจไหมคะอาจารย์
อืมยังนะยังไม่เคยยังไม่เคย
มีค่ะ อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ทราบหรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น <laughs> แต่ก็มีคนที่สนใจโทรมาถามกันนะคะว่าเราผลิตขายไหมเผอิญบอกว่าเราคงไม่ได้ผลิตขายเราก็แค่เผยแพร่เนาะเผยแพร่แล้วก็ให้การช่วยเหลือคนที่ต้องการที่จะนำไปต่อยอดเนี่ยเราช่วยเหลือได้เต็มที่นะคะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะยังไงคะ ค่ะ ค่ะ อืมนอกจากเรื่องงานเกี่ยวกับชุดมุสลิมแล้วอะค่ะอาจารย์ยังมีแนวคิดที่จะพัฒนางานวิจัยชิ้นอื่นๆอีกไหมคะ
อืม ความจริงเสื้อผ้ามุสลิมเนี่ยเราสามารถที่ใช้ผ้าไทยไม่ว่าเป็นผ้าแบบไหนเนี่ยมาตกแต่งได้
ค่ะ
มันอยู่ที่ดีไซน์นะคะ
อืม
ที่คนบอกว่าผ้าไทยใส่แล้วดูแบบ อายุมากอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วไม่ใช่เลยมันอยู่ที่การดีไซน์ของเรามากกว่านะคะ
อาค่ะบางคนอาจจะ ค่ะ สิ่งสำคัญคือการดีไซน์
อืม ใช่การดีไซน์และการตกแต่งตำแหน่งของลวดลายว่าเราจะเอาตำแหน่งนั้นตำแหน่งลายต่างๆเนี่ยมาไว้จุดไหนของบนเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ แสดงว่าอนาคตอาจารย์น่าจะยังมีความคิดที่จะนำผ้าไทยอื่นๆมาทำเป็นชุดมุสลิมอีก
อืม มีความคิดค่ะ ค่ะมีต่อยอดอีกค่ะ
ค่ะเหรอคะมองผ้าไหนไว้คะแย้มให้เราฟังได้ไหม
ค่ะ อืมจริงผ้าไทยเรามีหลากหลายนะถ้าเป็น
ค่ะ
คืออย่างผ้าชนเผ่าเนี่ยเรามีชนเผ่าหลายชนเผ่าในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเผ่าม้งเผ่าแม้วหรือว่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยง
ค่ะ
เราสามารถใช้ผ้าพวกนั้นมาตกแต่งได้อย่างผ้าพื้นเมืองที่เป็นคนพื้นราบนะคะเช่นผ้าจกผ้ายก น้องพอจะทราบหรือเปล่าเนาะผ้ามัดหมี่อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะนำมาตกแต่งบนชุด
ค่ะ ค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ